คือเริ่มต้นทุนร้อยเหรียญครับก็ได้กำไรมาครั้งแรกก็ห้าหกร้อยเหรียญ
โอ้โห
ถือว่าเยอะเหมือนกันแต่
ก็สี่ห้าหกเด้งเลย
อ่าใช่แต่สุดท้ายแล้วก็หมด
อืม อ้าวจากสามสิบ
ใช่ สามสิบเหรียญ
ขึ้นหนึ่งพัน
หนึ่งพันครับหลายรอบมากใช่ครับ
ไม่ธรรมดา สวัสดีครับวันนี้นะครับผม BAS PACHARA นะครับ เราอยู่ในรายการนะครับ รู้งี้กับเทรดเดอร์นะครับ ตอนนี้เราก็มาสู่ อี พี สอง แล้วนะครับ อี พี ที่ผ่านมานะครับเนาะเราก็มีการเชิญนะครับน้องๆใน Community Trade ของเราเนาะได้แบบเข้ามานะครับพูดเกี่ยวกับว่ารู้งี้นะครับ ผมเชื่อว่าวันนี้ครับการที่เราได้รู้เรื่องคำว่ารู้งี้อ่ะของใครหลายๆคนอ่ะถ้าสมมตินะวันนี้เราได้ยินหนึ่งเรื่อง เราอาจจะประหยัดเวลานะครับจากเรื่องนี้มาทำให้เราสำเร็จนะในการเทรดอ่ะได้ไวขึ้น หนึ่งถึงสอง ปีเลยทีเดียวนะครับซึ่งในวันนี้ครับบอกเลย speaker ที่วันนี้ผมเชิญมาเนี่ยเป็น guest นะบอกเลยว่าไม่ธรรมดาประวัติเนี่ยโชกโชนมากนะครับแล้วก็บอกเทรดอยู่ผมเนี่ยมาหลายปีแล้วนะครับเชิญเขาเลยแล้วกันนะครับโอเคสวัสดีครับน้องบอลครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอเคอยากให้บอลแนะนำตัวหน่อยครับบอล
บอสนะครับตอนนี้ก็เป็น full time trader อยู่ก็เทรดมาประมาณเกือบห้าปีแล้วครับผม
อืมเทรดมาห้าปีแล้วครับก็คือแบบเทรดแต่
ใช่ครับ
forex เหรอครับหรือว่า
อ่าก่อนหน้านี้คือเทรดแต่ Forex แต่ว่าปัจจุบันก็เริ่มลงทุนในหุ้นมากขึ้นด้วยครับ
อืมหุ้นจีนหุ้นอเมริกา
ใช่ครับ
อ๋อดีครับดีดีดีเป็นไงบ้างครับช่วงแรกที่เราเทรดเรามาเนี่ย
ช่วงแรกที่เริ่มต้นเทรดใช่ไหมน่าจะเหมือนทุกคนเลยตอนเริ่มต้นเข้ามาเทรดจริงๆก็ไม่ได้มีความรู้มากพอซึ่งเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่เจอเหมือนกันใช่ไหมครับคือเริ่มต้นทุนร้อยเหรียญครับก็ได้กำไรมาครั้งแรกก็ห้าหกร้อยเหรียญ
อืม อืม โอ้โห
ถือว่าเยอะเหมือนกันแต่
ก็สี่ห้าหกเด้งเลย
อ่าใช่แต่สุดท้ายแล้วก็หมด
อืม อ้าว
ใช่ <laughs> ก็เป็นเพราะแบบเราเข้ามาเริ่มต้นด้วยที่แบบไม่มีความรู้
ทำไมอะครับเกิดอะไรขึ้น อื
ใช่ครับแต่ว่าพอเราได้เงินตรงนั้นมาแล้วเราคิดว่าเฮ้ยเราคิดว่าเราเก่งแล้วไง
ม อืม
ใช่แล้วทีนี้ก็สุดท้ายก็หมดเพราะว่าไม่ไม่ได้ศึกษาอะไรเลย
เออแล้วนั้นพี่ขอถามนิดนึงอันเนี้ยบอสบอกว่าได้ห้าหกเด้งแล้วเนาะใช้เวลานานไหมครับคือวันนี้เชื่อว่าหลายๆคนที่ฟังช่องช่องนี้อยู่เนาะก็อยากจะรู้เหมือนกันว่านานแค่ไหนกว่าจะใช้คำว่าเป็น full time ได้
ถ้าถามว่าที่ได้มาห้าหกร้อยเหรียญตอนนั้นใช่ไหมครับก็ประมาณสองสามวัน
อืมอืม เฮ้ย
ใช่แต่แต่ว่าที่แตกทั้งหมดนี่คือไม่ได้หายไปหกร้อยเหรียญเลยนะคือผมแบบถอนเงินออกมาซื้อของบ้างด้วยความเป็นเด็กในตอนนั้นทำไมเห็นว่าเงินมันได้มาง่ายจังอะไรประมาณนี้ถอนเงินมาซื้อของที่อยากได้แล้วทีนี้แบบว่าเดี๋ยวก็กลับไปเทรดใหม่เดี๋ยวมันก็ได้เหมือนเดิมสมองเราก็คิดอยู่แค่นี้ครับว่าเนี่ยเพราะว่าครั้งแรกตอนเราเทรดเราก็ได้แล้วไงไม่มีแดงเลยมีแต่ฟ้าล้วนๆเลย
สองสามวันเลย อืม อ๋อ อ่ะ อืม <laughs> เดี๋ยวไม่รู้จักแดงนะฮะ
อ่าไม่รู้จัก
พอร์ตฟ้าอย่างเดียว
แต่หลังจากซื้อของตั้งแต่ตอนนั้นเลยกลับมาหมดภายในวันเดียว
อืม เอ้าเป็นอย่างนั้นไป
<laughs> ใช่ครับ
ผมเชื่อวันนี้ครับเมื่อกี้เราเที่ยวที่ฟังบอสมาเนาะหลายคนน่าจะแบบรู้จักบอสมากขึ้นแล้วเอางี้เรามาเข้าคอนเซปต์รายการกันบอสรายการนี้เราออกมาเพื่ออยากให้ทุกคนเนาะได้รู้ว่าแบบเฮ้ยวันนี้สิ่งที่เขาจะเจอในตลาดเนี่ยครับมันต้องเจออะไรบ้างเรามีเรื่องไหมหลายๆครั้งที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันรู้งี้ไงหรือรู้ก่อนตอนนี้เดียวรู้งี้ตอนหลังมันมี feel ประมาณนี้ไหมครับบอส
โอ้โหผมเชื่อว่า
A few moments later.
เทรดเดอร์หลายคนนี่ต้องมีแน่นอนซึ่งผมเป็นคนหนึ่งที่มีแล้วก็คำว่ารู้งี้นี่เกิดขึ้นแทบเป็นร้อยเรื่อง
โอเค แทบเป็นร้อยเรื่อง
ใช่
ถ้าเอาไปร้อยเรื่องเนี่ยผมเชื่อรายการเราวันนี้น่าจะได้สักประมาณร้อย อี พี โอเคนั้นเอาอย่างนี้คัดมาเรื่องเด็ดๆเลยครับบอส
<laughs> อ่าได้ได้ครับ
อืม
ถ้าเรื่องแรกเลยคำว่ารู้งี้เกิดขึ้นก็คือมันมีช่วงหนึ่งครับที่ผมตอนนั้นคือยังเทรดได้ไม่นานมากพอนะประมาณปีสองปีแต่ว่ายังยืนในตลาดไม่ได้ช่วงนั้นก็เทรดทุนประมาณ สามสี่ร้อยเหรียญมีพันเหรียญบ้างก็ได้กำไรบ้างขาดทุนบ้างครับแต่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งผมลองแบ่งพอร์ตออกมาดูเติมสามสิบเหรียญ
อืม
ใช่เข้ามาเทรดแล้วก็ในตอนนั้นก็คือเทรดได้โอ้ขึ้นเป็นพันเหรียญตลอดเลย
จากสามสิบ
สามสิบเหรียญ
ขึ้นหนึ่งพัน
หนึ่งพันครับหลายรอบมากใช่ครับ
ไม่ธรรมดา
แล้วก็คำว่ารู้งี้ของผมคืออะไรรู้ไหม
ยังไงครับ
ก็คือสามสิบเหรียญเนี่ยไปพันเหรียญผมเห็นว่าทำไมมันทำง่ายจัง
อืม
ก็แปลว่าเราใช้แค่ทุนสามสิบเหรียญเข้ามาเทรดก็ได้
อืม
มันก็สามารถทำเงินเป็น หนึ่งพัน เหรียญได้แล้วผมก็มีแนวคิดนี้มาตลอดหลังจากนั้นผมบอกเลยคำว่ารู้งี้ก็คือสุดท้ายแล้วมันหมดครับจากพอร์ตใหญ่ที่ผมมีแบบเป็นพันเหรียญสุดท้ายก็หมดไม่ได้หมดเพราะว่าผมเทรดพอร์ตพันเหรียญนะแต่หมดเพราะว่าผมถอนมาเรื่อยๆทีละสามสิบเหรียญคิดคิดอย่างเดียวว่าจะไปพันเหรียญสรุปหมดแล้วเราคิดว่าเนี่ยเดี๋ยวเติมใหม่มันก็ได้เพราะว่าเราเทรดครั้งหนึ่งสามสิบเหรียญไปพันเหรียญมันเป็นเรื่องที่ง่ายเราคิดอยู่แค่นี้สุดท้ายแล้วก็คือมันมันหมดเลย
อืม อ่า ก็เท่าที่ได้ยินเมื่อกี้เลยคือสิ่งหนึ่งที่ได้ยินจากบอสเลยคือคำว่าคิดว่าตลาดมันมีให้เราทุกวัน
อ่าใช่ครับ
ใช่คิดว่าเดี๋ยวมันก็ทำซ้ำอีกได้ผมว่าเรื่องนี้ก็คุ้นๆนะก็คุ้นกับผมกันนี่แหละถ้าใครเคยฟัง
<laughs>
อี พี ก่อนๆเนาะแล้วหลังจากนั้นเราได้เรียนรู้อะไรบ้างครับ
ถ้าถามว่าได้เรียนรู้อะไรบ้างผมได้เรียนรู้ก็ต่อเมื่อตอนที่เงินมันหมดเลยไม่เหลือเลยอะเทรดพอร์ตใหญ่มันดีอยู่แล้วครับสามสิบเหรียญไปร้อยเหรียญไปพันเหรียญอะไรนี้มันทำได้ไหมผมบอกเลยว่ามันทำได้หรืออาจจะไม่ได้ก็ได้เพราะว่าตลาดมันไม่ได้ใจดีกับเราทุกวันครับแต่ว่าสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ก็คือเราเทรดพอร์ตที่ใหญ่อะมันดีกว่าอยู่แล้วถ้าคิดง่ายๆเลยก็คือทุนเยอะความเสี่ยงมันก็จะน้อยทุนน้อยความเสี่ยงมันก็จะเยอะแต่ว่าคำนี้ก็ไม่สามารถใช้ได้กับทุกคนรู้งี้เทรดพอร์ตที่มันใหญ่ดีกว่าแล้วก็ทำกำไรแบบเดือนละ
อืม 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 อืม
สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็คุ้มค่ากว่าครับ
แปลว่าถ้าสมมติวันนี้ไอ้สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตรงนั้นเนาะสมมติเป็นพอร์ต หนึ่งพัน สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
ก็ประมาณหนึ่งร้อยใช่ไหม
อ่าประมาณนั้นครับ
อ่าแต่สมมติเราพอร์ตสัก หนึ่งหมื่น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งพัน เหรียญ
อ่าใช่ครับ
อืม get เลยครับแล้วนอกจากเรื่องนี้เรามีเรื่องไหนไหมครับ
เรื่องที่เอาเงินร้อนมาเทรดครับ
เงินร้อนมาเทรด
ใช่ใช่ครับ
อืม
เมื่อก่อนเป็นคนหนึ่งก็คือเนี่ยผมทำงานมาหลายอย่างมากด้วยความเป็นเด็กในตอนนั้นก็คืออยากมีเงินเก็บเยอะๆแล้วก็อยากแบบเอามาลงทุนอะไรแบบเนี้ยช่วงนั้นมันเป็นเงินร้อนแบบผมต้องมีไปจ่ายอย่างนู้นอย่างนี้บ้างสุดท้ายคือผมคิดว่าเนี่ยเอาเงินตรงเนี้ยมาลงทุนดีกว่าตอนนั้นเติมไปประมาณพันเหรียญถ้าจะไม่ผิดแต่ว่าเป็นเงินร้อนทั้งหมดก็คือหมดบัญชีผมเลยผมบอกตรงๆเลยแล้วก็แบบไม่เหลืออะไรเลยแล้วก็เข้ามาเทรดแบบเราอยากได้ตรงนี้คืนมาเร็วๆเพราะว่ามันเป็นเงินร้อนแล้วเราต้องต้องรีบเอาไปใช้มัน
ครับ อ๋อ โอ้ อ่า
ใช่ครับ
แล้วหลังจากเหตุการณ์นั้นมันทำให้เรา ตระหนักอะไรได้บ้าง
ถ้าถามว่าทำให้ได้รู้อะไรก็คือการที่เราเอาเงินร้อนมาเทรดอ่ะมันมันก็หวังที่แบบต้องเป็นผลกำไรเท่านั้นเพราะว่าถ้าพอร์ตมันเกิดแตกขึ้นมาเดือดร้อนไปเลยอะไรอย่างนี้เราก็เลยแบบหวังที่จะกำไรกำไรกำไรอย่างเดียวแต่เราลืมสิ่งหนึ่งไปก็คือมันก็มีขาดทุนนะแล้วเทรดด้วยที่แบบความรู้ยังไม่ได้มากพอการที่เอาเงินร้อนมาเทรดเนี่ยเงินมันก็บอกอยู่แล้วว่าเงินร้อนสุดท้ายมันก็ขาดทุนแล้วก็มันก็หมดไป
อ่า อืม อืม เห็นภาพเลยครับครับอยากให้บอสได้ฝากอะไรกันนิดนึงแล้วกันกับผู้ชมที่ดูทางช่อง BAS PACHARA
สิ่งสำคัญเลยถ้าทุกคนอยากเข้ามาเทรดทำกำไรได้จริงๆผมแนะนำว่าให้เริ่มต้นอย่างแรกเลยครับให้ลงทุนกับความรู้ก่อนเป็นหลักอันนี้คือจากประสบการณ์ผมตรงๆเลยผมบอกนะครับเมื่อก่อนผมเรียนรู้จากแบบเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าดูจาก YouTube หรือช่องอื่นๆสุดท้ายแล้วอ่ะผมอยากให้ทุกคนลงทุนกับความรู้ด้วยก็คือการที่เราเอาเงินตรงนี้ไปศึกษาก่อนดีกว่าไหมไม่ว่าจะเป็นการที่เราจะซื้อหนังสือมาอ่านไหมดีๆสักเล่มนึงหรือว่าลงคลาสเรียนไหมที่มันตอบโจทย์สำหรับเราได้จริงๆเรียนฟรีมันดีไหมผมบอกเลยว่ามันก็อาจจะดีแต่มันจะดีกว่าไหมถ้าทุกคนเอาเงินตรงนี้มาลงทุนด้วยดีกว่าเพราะว่าการที่ทุกคนเรียนฟรีอ่ะมันทำให้ทุกคนแบบต้องลองผิดลองถูกด้วยตัวเองและสิ่งไหนคือมันถูกจริงๆหรือมันผิดจริงๆ
อืม อืม โอเคขอบคุณบอสมากนะครับเชื่อว่าวันนี้นะครับทุกท่านที่ฟังวันนี้เนาะน่าจะได้นะครับไม่มากก็น้อยแหละนะในส่วนของแบบคำว่ารู้งี้ก็ถ้าใครนะครับที่ฟัง อี พี นี้นะครับแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันคล้ายๆกับเราจังเลยหรือว่ามีประสบการณ์ครับที่อยากจะแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆที่ดูช่องนี้อยู่นะครับก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับทางผมนะครับขอลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ต้องการนะครับสาระดีๆด้านการเทรดนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับที่ช่อง BAS PACHARA นะครับและช่อง
เซนโกโซไซตี้ครับ
เซนโกโซเซตี้นะครับก็ฝากติดตามที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมกับบอสขอลาไปก่อน อี พี หน้าจะเป็นใครเดี๋ยวรอชมเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ BAS PACHARA นะครับเราอยู่ในเราอยู่แบบ <laughs>